สวัสดีครับ ผมนาย Parinya KETMut รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับนวัตกรรมที่ผมสนใจ ซึ่งนวัตกรรมนั้นก็คือ เครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลายครับ เครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลาย เป็นนวัตกรรมที่สร้างโดยนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตรัง ประกอบด้วยนายบิบาล เจริญฤทธิ์ นายโชติภูมิ สมสง นายศักกริน ปอดแก้ว และนายเฉลิมพงษ์ ปั้นทอง ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ โดยได้ร่วมกันประดิษฐ์เครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลาย เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรนำไปใช้สำหรับลดค่าขนส่ง และขายผลปาล์มได้ในราคาที่สูงขึ้น และเป็นทางเลือกสำหรับโรงงานขนาดกลางและขนาดเล็กที่จำเป็นต้องแยกผลปาล์มจากช่อทลาย ก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการผลิต ตลอดจนเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตอีกทางหนึ่งด้วย โดยเครื่องแยกผลปาล์มจากช่อทลาย ใช้วิธีการปั่นทำให้เกิดการเสียดสีเพื่อให้ผลปาล์มออกจากช่อทลาย นวัตกรรมนี้ช่วยลดต้นทุนในกระบวนการผลิตได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วยังใช้ในการประกอบอาชีพเสริมให้แก่เกษตรกรผู้สนใจได้อีกทางหนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคตรังนำผลงานดังกล่าวมาจัดแสดงในงานนักประดิษฐ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติ จุดเริ่มต้นของการทำนวัตกรรมตัวดังกล่าว สืบเนื่องมาจากเครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลายในรูปแบบเดิม ยังไม่ตอบโจทย์เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มเท่าที่ควร เนื่องจากเมื่อใช้งานแล้วปาล์มยังออกมาเป็นช่อ ไม่เป็นเมล็ด จึงนำมาสู่การพัฒนาและต่อยอดเครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลาย รูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งกว่าเดิม โดยเครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลายแบบเดิมนะครับ พอทำมาเสร็จปาล์มก็ยังออกมาเป็นช่ออยู่ ยังไม่แตกออกเป็นเมล็ดที่เราสามารถนำไปอบหรือว่านำไปบีบเอาน้ำมันได้ ผู้ประดิษฐ์นะครับ จึงได้คิดว่าจะทำเครื่องที่ต่อเนื่องจากเครื่องก่อน เลยได้พัฒนาลักษณะเครื่องที่คล้ายๆเครื่องผสมปูน และนำมาใส่กลไกเข้าไป จึงเกิดการตีให้หลุดออกจากช่อทลาย และเครื่องนะครับยังสามารถแยกขยะออกได้ด้วยการล่อนการแยก โดยการแยกส่วนที่เป็นกาก เป็นเส้น เป็นสิ่งสกปรกออกจากกัน จึงทำให้ได้ผลปาล์มที่แยกออกมามีความสะอาด และออกจากช่อทลายครับ โดยลักษณะของเครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลายนะครับ ดัดแปลงมาจากเครื่องผสมปูนฉาบ โดยเอาส่วนของโครงสร้างหลักเดิมไว้ครับ และใส่กลไกเข้าไปด้านใน จะมีใบกวนที่มีตัวทำให้เกิดการเสียดสีทำให้ผลปาล์มหลุดออกจากช่อ เมื่อเครื่องทำงานไปสักพัก เราก็เติมผลปาล์มที่เป็นช่อหรือผลปาล์มที่สกปรกใส่ลงจากด้านบน เราสามารถเติมได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดหลังจากนั้น ผลปาล์มที่ตีกันได้สักพักหนึ่ง ก็จะหลุดออกมา แล้วเราก็เปิดช่องให้ผลปาล์มที่แยกออกแล้วเนี่ยหลุดออกมา ลงบนตะแกรง ซึ่งตะแกรงนะครับจะเป็นส่วนที่ใช้ร่อน เพื่อแยกขยะและผลปาล์มที่สะอาดออกจากกันครับ โดยขยะจะแยกออกไปส่วนหนึ่ง และผลปาล์มก็จะแยกออกมาอีกส่วนหนึ่งครับ เราก็จะได้ผลปาล์มที่สะอาดและแยกออกจากช่อทลายครับ ส่วนในด้านของผลตอบรับนะครับ อาจารย์เฉลิมพงษ์เล่าว่าได้รับความสนใจจากลูกค้าหลาย ๆ กลุ่ม ทั้งโรงงานขนาดเล็ก และวิสาหกิจชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจ ตอนนี้นะครับมีโรงงานปาล์มขนาดเล็กเข้าสั่งซื้อ ซึ่งก็ได้ทำการจัดส่งไปแล้ว สาม เครื่อง และตอนนี้ยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ติดต่อมาอีก สอง เครื่อง ส่วนมากแล้วนะครับ อยู่ในโซนของพื้นที่จังหวัดกระบี่ ตรัง พังงา สตูล และชุมพรบางส่วนครับ เพราะว่าเครื่องนี้นะครับสามารถแยกผลปาล์มที่ติดมาทั้งช่อ และส่วนหนึ่งก็คือผลปาล์มที่เขารับซื้อมา ยังมีขยะติดอยู่ สามารถแยกได้ ส่วนในเวอร์ชั่นเก่านะครับ เป็นคนละแบบ เป็นตัวที่แยกผลปาล์มที่เราซื้อมาทั้งทลาย เครื่องก็ทำการแยกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ก่อนที่จะแยกออกจากช่ออีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งจากที่ผมได้กล่าวมานะครับ เครื่องในแบบรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เป็นการทำคนละวิธีกัน ตัวนี้นะครับไม่ได้ใส่ทั้งช่อทลาย คือแยกจากเครื่องนู้นมาแล้ว แต่ว่าผลปาล์มที่ลูกร่วงจากการเก็บเกี่ยว ก็สามารถแยกได้ครับ เพราะว่าผลที่ร่วงมาจากการเก็บเกี่ยวจะมีขยะติดอยู่ เครื่องนี้สามารถแยกขยะออกได้ครับ โดยอาจารย์เฉลิมพงษ์ยังบอกต่ออีกว่า ในอนาคตนะครับ อยากจะมีการพัฒนาเครื่องแยกผลปาล์มออกจากช่อทลาย ให้มีความครบครันของฟังก์ชันการทำงานมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์และยืดหยุ่นเวลาการทำงานของเกษตรกร ผู้ปลูกหลายๆรายได้อย่างดีครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ